นะคะวันอยู่กับคุณป้ารัตนานะคะ ตอนนี้คุณป้ากำลังเตรียมเอกสารอยู่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะวันอยู่กับคุณป้านะคะ ที่ร้านกาแฟตรงบางแสนนะคะ วันนี้ก็มารับเอกสารจากคุณป้านะคะ เพื่อเป็นเอกสารประกบในเรื่องของการยื่นสินเชื่อให้กับคุณลูกค้าค่ะ เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านและก็ลูกค้าเนี่ยสะดวกไม่ตรงกันนะคะ ก็เลยแก้ปัญหาโดยการนัดทางฝั่งผู้ขายเนี่ยมาเซ็นเอกสารเพื่อรอไปประกบกับลายเซ็นของคุณลูกค้าในช่วงเย็นค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยจะนัดได้ก็ต้องหลังหกโมงเย็นไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าทำงานแล้วก็เลิกงานหลังหกโมงเย็นค่ะ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ในการจูนระหว่างสัญญาระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายในกรณีที่ว่างไม่ตรงกัน และทางฝั่งผู้ขายเนี่ยก็มีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องขับรถกลับกรุงเทพนะคะ เลยทำให้ไม่สามารถรอจนหกโมงเย็นจนลูกค้าเลิกงานได้ค่ะ แล้วเคสเนี้ยเราค่อนข้างแข่งกับเวลานะคะ เนื่องจากว่าผู้ซื้อเนี่ยมีความจำเป็นเร่งที่จะต้องเข้าไปอยู่อาศัยที่บ้าน ดังนั้นเราจะต้องรีบประสานงานในเรื่องของเอกสารในการยื่นสินเชื่อให้กับคุณลูกค้าค่ะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ มาเจอคุณป้ารัตนาเจ้าของบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้ เป็นวิวที่มองจากร้านกาแฟออกไปนะคะ มากับสายฝน อ้าวทะเลบางแสน โอ้ ว้าวว้าวว้าววันนี้ได้เห็นทะเลอ่ะ <laughs> เย้เย้เย้ ทะเลในวันที่ฝนพรำนะคะ ว้าว ก็พอมีคนมาท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ ทะเลบางแสนวันนี้สวยจัง ว้าว วันนี้ทะเลฟ้าอาจจะดูหม่นๆนะคะ วิรู้สึกว่า alert อะพอเห็นทะเลแล้วแบบ โห นานแล้วเนาะไม่ได้มาเห็นบรรยากาศทะเลแบบนี้ นี่ค่ะ ก็พอมีคนมาเที่ยวบ้างอะนะคะ อาจจะดูไม่ หนาแน่นก็เป็นบรรยากาศสบายๆชิลๆนะคะ <laughs> วันนี้ฟ้าอาจจะดูหม่นๆสักนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังคงมีบรรยากาศของทะเลที่ไม่ค่อยมีผู้คนหนาตานะคะ โอ้บรรยากาศทะเล <laughs> วันนี้ก็ผู้คนไม่ค่อยมากนะคะ ก็เป็นผู้คนที่อาจจะดูแบบไม่หนาแน่นมาก อ่าแต่ก็ยังคงมีผู้คนมาเดินเล่นนะคะ ตรงบริเวณริมทะเลบางแสนจ้า สวัสดีทะเลบางแสนชลบุรี <laughs> นี่นะคะ <laughs> ทะเลบางแสนจ้า โอ้อันนี้ย้อนแสงนะจ๊ะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ ฟ้าก็ครึ้มๆ แล้วก็เหมือนแบบฝนจะตกอีกแล้ว อันนี้มาเดินชิคๆชิวๆสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยววันจะต้องไปหาลูกค้าต่อแล้วจ้า มารับกลิ่นอายทะเลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปแล้วนะคะ ดีจ้า ทะเลบางแสน วันนี้นะคะมาทำสัญญากับลูกค้านะคะ ตรงร้านกาแฟใกล้ๆกับหาดบางแสนจ้า ก็เลยถือโอกาสนะคะ ไปเดินชิคๆตรงบริเวณหาดทรายนิดนึง <laughs> เห็นทะเลแล้วเหมือนเด็ก alert เหมือนเห็นสระว่ายน้ำเนอะเป็นคนชอบน้ำชอบสระว่ายน้ำชอบทะเล ก็เลยแบบดีดานิดนึงอุ๊ยทะเล <laughs> จากที่เก็บเอกสารลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็เลยถือโอกาสไปเดินชิคๆตรงบริเวณชายหาดบางแสนนิดนึง เหมือนอารมณ์แบบเด็กเห็นทะเลเนาะ <laughs> รู้สึกแบบอุ๊ยชอบทะเลแต่ว่าทะเลวันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบ เหมือนเป็นทะเลสีหม่นอ่ามากับ สายฝนพรำๆนะคะ โอ้โห นี่เหมือนแบบ เอ่อ ดูเศร้าเนาะเป็นบางมุมของทะเลพบในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะปลายฝนนะคะ ใกล้กับต้นฤดูหนาวแล้วค่ะ